เมื่อคนเขมรเริ่มรู้สึกตัวว่าไม่มีนักท่องเที่ยวแบบจริงๆมาเที่ยวในประเทศ ทั้งที่รูปภาพลงสื่อกระจายข่าวบอกว่าคนแห่มาเที่ยวกันอย่างแน่นหนา แต่ประชาชนคนเขมรก็ได้แต่ออกมาระบายลงเฟซ และเริ่มที่จะรู้แล้วว่าทำไมบ้านเมืองเขมรนั้น ถึงไร้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันแบบจริงจัง แต่เพื่อนบ้านของเขมรนั้นเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวทุกหัวมุมเมือง คนเขมรก็สงสัยพยายามทำทุกวิถีทางทำไมทำไมนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยจะมาเที่ยวกันทั้งๆที่บ้านเมืองของเขมรก็มีแทบทุกอย่าง ซึ่งมันก็เหมือนเหมือนกับประเทศเพื่อนบ้าน อุตส่าห์เคลมมาได้หลายอย่างทั้งมวยไทย วัฒนธรรม อาหารและก็ทะเลก็ใกล้เคียงกัน ศาสนาก็เป็นแบบเดียวกันแถมเขมรยังมีวัดอังกอร์ที่เป็นมรดกโลก แบบว่าใครจะโชว์หรือว่าสร้างอะไร เขมรก็ได้หาแคไม่ โชว์แต่วัดแล้วก็รูปกำแพงวัดไว้ก่อน หวังสู้เพื่อที่จะสยบเพื่อนบ้านด้วยกำแพงวัด จากกรณีมีเพจ Influencer คนเขมรท่านหนึ่งนะครับ ที่มียอดผู้ติดตามประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าคน และมักจะลงเรื่องราวเกี่ยวกับข่าวสารบ้านเมืองความเป็นเขมร ได้ออกมาโพสต์ข้อความบนในเรื่องของการท่องเที่ยวในประเทศเขมร หรือแขกที่จะเข้ามาเยี่ยมเยียนในประเทศว่าบ้านของเรานั้นมันสกปรกเกินไปไหม ไม่มีการเก็บกวาดแล้วเราจะไปชวนใครให้มาเที่ยว พวกคุณคิดว่าจะมีใครอยากที่จะมาเที่ยวที่บ้านของเราไหม ในเรื่องที่ว่าสกปรกนี้นะครับก็คือทั้งความสะอาดและการเอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวที่โด่งดังไปทั่วนั่นแหละเรียกว่าการกระทำของเขมรแบบนั้นบางทีมันอาจจะสายเกินไปหรือไม่ กว่าจะรู้สึกตัวและเมื่อรู้สึกตัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะสามารถที่จะแก้ไขได้หรือไม่ เพราะอำนาจประชาชนคนเขมรไม่มีนอกจากรัฐบาลที่จะชี้ซ้ายหรือชี้ขวาแม้จะมีการปกครองระบบประชาธิปไตยระบบรัฐสภามีกษัตริย์ตรงนี้คนเขมรก็บ่นเปรียบเปรยถึงประเทศเพื่อนบ้านก็ไทยเรานี่แหละครับ ซึ่งกระทรวงการท่องเที่ยวททท.ได้อัปเดตสถานการณ์ท่องเที่ยวล่าสุดในช่วงหกเดือนแรกของปีตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ มิถุนายน มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวในประเทศไทยแล้วทั้งสิ้น สิบเจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม คน ซึ่งสร้างรายได้จากการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติ แล้วประมาณ แปดแสนสองหมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนทางฝั่งเขมรนั้นกระทรวงการท่องเที่ยวของเขมรจากหนังสือพิมพ์ขแมร์ไทม์ ฉบับวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้อ้างรายงานกระทรวงการท่องเที่ยวว่าเมื่อช่วงมกราคมถึงมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเดินทางเข้ากัมพูชามากกว่า สองจุดหก ล้านคน ซึ่งเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบสองจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับ โดยนักท่องเที่ยวที่เข้ากัมพูชามาก สามอันดับแรกได้แก่ไทย มี เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คน เวียดนาม ห้าแสนสองหมื่น กว่าคน ส่วนจีน สามหมื่นสองแสน กว่าคน ในเพจนะครับก็ได้สื่อว่าภาพที่นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวแล้วมองเห็น ซึ่งมันมีแต่ขยะเต็มบ้านเต็มเมือง การท่องเที่ยวต่างๆที่นักท่องเที่ยวมาเห็นนั้น ก็จะมีแต่ขยะออกสู่สายตาชาวโลก แต่หากทางสื่อหรือว่ารัฐบาลของเขมรเองลงประโคมข่าว ภาพนั้นจะออกมาดูดีสะอาดตา สวยงามดูแล้วน่ามาเที่ยวเป็นอย่างมาก หากเราสังเกตเราก็จะเห็นได้ว่าในเขมรนั้นผู้คนในประเทศ ไม่ค่อยที่จะรักษาความสะอาดหรือสนใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมกันมากสักเท่าไหร่ เรียกว่าขยะเกลื่อนเมือง แล้วอย่างนี้ใครเขาอยากจะเข้ามาเที่ยว จนทำให้คนเขมรเองนะครับ ที่ค่อนข้างจะตอบตามจริงในคอมเมนต์แบบไม่เอ็นเอียง ที่แอดได้อ่านได้ดูมานะครับ เพราะว่าภาพมันฟ้องต่างก็เห็นดีเห็นงาม กับโพสต์นี้ด้วยซ้ำแม้จะมีคนส่วนน้อยของเขมรบอกว่า อย่าพูดไปมันจะทำให้ประเทศเขมรเกิดความเสียหายเอาได้ในเรื่องภาพพจน์ ก็เรียกว่ายังจะมีบางคนนะครับที่ซ่อนขยะไว้ใต้พรมนั่นแหละครับ และแม้ว่าทางรัฐบาลของเขมรเองนั้น จะมีการปรับแก้ลดขยะพลาสติกรณรงค์ซื้อขายไร้พลาสติกหลังจากประสบปัญหาขยะล้น หลังจากที่มีงานเทศกาลต่างๆ ก็คุ้นๆกันอีกแล้วครับว่าขายของไม่แจกถุงก็เหมือนบ้านเรานะครับ ซื้อของไม่แจกถุงพลาสติก เขมรเขาก็รักโลกด้วยนะครับ โดยเฉพาะถุงพลาสติกใส่อาหารที่ผู้คนมักทิ้ง แต่รัฐก็อาจทำได้ไม่ทั่วถึง เพราะนิสัยคนส่วนมากของเขมร มักที่จะกินแล้วก็ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง จนทำให้บ้านเมืองประสบกับปัญหาสิ่งแวดล้อมขยะล้นเมือง การจัดเก็บหน่วยงานไม่เพียงพอกับการทิ้งของประชาชน เรามาลองฟังความคิดเห็นของคนเขมรกันนะครับ ที่เขาได้คุยกันเรื่องการท่องเที่ยวที่ไร้นักท่องเที่ยวแบบจริงๆ กับการที่เอารัดเอาเปรียบนักท่องเที่ยวและความสกปรกของบ้านเมืองเพราะนิสัยของคนเขมรเอง และในคอมเมนต์นี้นะครับก็จะเป็นคอมเมนต์ของคนเขมร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะคนไทยแอดไม่เห็นว่าจะมีคนไทยเข้ามาตอบในโพสต์นี้นะครับ ก็ได้มีคอมเมนต์ของเขมรคนแรกท่านหนึ่งนะครับ มาเสริมข้อด้อยต่างๆ ที่คนเขมรนั้นบางทีต้องเอาไปคิดบ้างนะครับ ว่ามันคือเรื่องจริงที่พวก คนเขมรนั้นต้องรีบแก้ไข จากการที่คนเขมรท่านนี้ได้คอมเมนต์ไว้ยาวๆ ตรงนี้แอดได้หาข้อมูลความจริงมาประกอบให้ฟังกันด้วยนะครับ ในบางคอมเมนต์ที่ออกจากปากของคนเขมรเอง คอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าการบริการของเรานั้นมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนจนเกินไป และก็มีความล่าช้าและมีการทุจริตมักกดขี่ลูกค้า และนักท่องเที่ยวจากทางสนามบินและการบริการ และด่านชายแดนมีการบวกเพิ่มมากกว่าเป็นสิบปี สินค้าที่มีการปรับราคาเรียกว่าแพงทุกอย่าง ราคามีแต่ขึ้น คนขายก็ไม่ใส่ใจลูกค้า ขายแต่ราคาต่างชาติที่มาเที่ยว จนไม่สนใจคนในพื้นที่และไม่ถูกสุขอนามัย รูปที่โฆษณาส่วนใหญ่ถ่ายจากทางอากาศ และโชว์ให้เห็นแต่มุมสวยๆ แต่จริงๆแล้วทุกที่เต็มไปด้วยขยะฝุ่นการจราจรและความวุ่นวาย ขอทานซึ่งมีอยู่มากมายและอาหารไม่ถูกสุขลักษณะ วางขายบนถนนที่อยู่ตรงความแออัดและไม่มีความปลอดภัย ไม่มองหรือสนใจผู้ที่เข้ามาพักผ่อนท่องเที่ยว หากผู้เข้าพักนักท่องเที่ยวเจอกับปัญหา เจ้าหน้าที่จะช่วยเขาแก้ไขได้แย่มากๆเรียกว่าไม่มีน้ำใจที่จะช่วยเหลือแก้ไขปัญหานั้นแบบจริงจัง และก็เรื่องถนนของเสียมราฐที่เปิดมากว่าครึ่งเดือนแล้วแต่ทางเท้าของถนนกลายเป็นแหล่งดื่มและก็ช้อปปิ้ง ส่วนเจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นหรือแค่มาเพื่อถ่ายรูปแล้วก็โพสต์ลง เฟซบุ๊ก เป็นครั้งคราว มาเรื่องเสถียรภาพทางการเมือง โม้ว่าประชาธิปไตยแต่จริงๆแล้วเป็นมาเฟียต่อหน้าเวทีนานาชาติและเรายังถูกชาวต่างชาติมองว่าเป็นพื้นที่ลักพาตัวเป็นมาเฟีย โดยมีรัฐบาลอยู่เบื้องหลัง ส่วนพื้นที่ของการท่องเที่ยวนอกจากวัดแล้วไม่รู้จะดูอะไรจริงๆหากคุณรู้วิธียอมรับคำวิพากษ์วิจารณ์นอกเหนือจากการแก้ตัวและการคุยโวแล้ว ข้อแก้ตัวในการคุยโวนั้นมันสามารถที่จะดึงดูดแขกได้จริงหรือคำตอบคือเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการดึงดูดผู้เยี่ยมชมบนกระดาษเท่านั้น ที่คุณต้องการใส่มันลงไปให้ได้มากที่สุดที่จะเป็นไปได้เรียนรู้ที่จะยอมรับคำวิจารณ์และการเปลี่ยนแปลงอย่าแก้ตัวเก่งอย่าให้แขกนินทาเพราะผู้มาเที่ยวเยี่ยมชมจริงๆเห็นกับตามันต่างจากโฆษณาเขาจะเล่าให้คนอื่นๆฟังต่อๆกันไป คอมเมนต์นี้นะครับน่าจะเป็นคนเขมรที่มีความรู้เอาเรื่องจริงมาบอกให้ได้รับรู้กันเพื่อให้คนเขมรอีกมากมายไม่อวยชาติตัวเองแบบไม่ลืมหูลืมตาที่มันต่างกับความเป็นจริง คอมเมนต์ต่อมานะครับของคนเขมรบอกว่ามันมีแต่โจรนักเลงยิงฆ่าคนบริสุทธิ์ลักพาตัว หลอกออนไลน์ และก็หลอกนายทุนใครอยากที่จะมาทำธุรกิจบ้าง ซึ่งตรงนี้ก็มีข้อมูลเปรียบเทียบนะครับว่าตอนนี้ เขมรนั้นขึ้นแท่นเบอร์หนึ่งแล้วนะครับเรื่องอาชญากรรมในอาเซียนเรียบร้อย ดังแผนผังของชาร์ตนี้นะครับเขมรขึ้นอันดับหนึ่งอาชญากรรมในอาเซียน หกจุดเจ็ดศูนย์ จากปีก่อนนะครับพอมาปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น หกจุดแปดห้า เพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้า นะครับ ติดอันดับที่ ยี่สิบ จาก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศและอยู่ในอันดับที่ แปด จาก สี่สิบหก ประเทศในเอเชียการค้ามนุษย์กิจกรรมผิดกฎหมายการบังคับหลอกลวงจาก เจ็ดจุดห้าศูนย์ เพิ่มขึ้นเป็น แปดจุดห้าศูนย์ คนเขมรต่อมานะครับบอกว่าให้เพิ่มการจราจรมาอีกหนึ่งข้อเพราะเขมรนั้นมีนิสัยการขับรถเป็นศูนย์ทุกวันนี้ส่วนมากนิสัยไม่ดีไร้ศีลธรรมความรู้เป็นศูนย์ ต่อมาครับบ้านเมืองเราเต็มไปด้วยขยะที่คนเขมรไม่สนใจจะดูแลแถมแม่น้ำก็ส่งกลิ่นเหม็นเพราะขยะมากมาย ต่อมาครับเมื่ออยากให้แขกมากินข้าวบ้านเราแต่เราบอกแขกที่จะมาว่าจานไม่สะอาดแขกจะคิดยังไงยังจะมาอยู่ไหม ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่าอย่าพูดไปมันจะทำให้ประเทศเขมรของเราเสียหายเอาได้ความคิดเห็นต่อมาครับใครเขาอยากจะมาเมื่อรู้ว่าจะต้องเจอราคาที่โดนหลอกลวงและมันแพงเกินไป ต่อมาครับเป็นแค่การประกาศแบบดังๆแต่ชื่อเสียงบรรพบุรุษที่สร้างไว้ความภาคภูมิใจหายหมดแล้ว ต่อมาครับเขมรนั้นเอาเยาวชนขนส่งขึ้นรถบัสเพื่อไปเยี่ยมชมนครวัดอังกอร์แล้วก็ลงรูปหลอกคนอื่นว่าแหล่งท่องเที่ยวเรามีมากมายนี่มันไม่ใช่ทางออกของระบบที่ถูกต้อง ไม่มีความละอายกันบ้างเลยหรือเราแค่คิดเอาเอง ความคิดเห็นต่อมาครับ เรานั้นไม่สามารถที่จะอับอายได้หากคนสั่งยังคงมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากกับการออกคำสั่ง ความคิดเห็นต่อมาครับเรานั้นมัวแต่ทะเลาะกันอยู่กับลูกหลานแต่เสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่บอกว่าควรปรับปรุงแก้ไข พวกเขากลับไม่ได้ยินและเขาก็ไม่ยอมรับมันไม่ได้ยินมันหรอกมัวแต่ปล่อยวิดีโอที่มีคุณภาพต่ำออกไปให้คนอื่นได้เห็น ความคิดเห็นต่อมาครับ ช่วยใส่ตรงๆเลยครับพี่วิจารณ์เรื่องการก่อสร้างหน่อยทุบแล้วก็รื้อแล้วก็สร้างซึ่งนานมากๆต่อมาครับเรานั้นมัวแต่ยุ่งวุ่นวายผูกมัดอยู่กับการคุยโวโอ้อวดจนลืมเรื่องราวการทำความสะอาดบ้านเมืองความคิดเห็นต่อมาครับฉันโชคดีมากๆที่ไม่ได้ทำงานให้รัฐ หากได้ทำงานของรัฐฉันไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ไหนอายมาก ความคิดเห็นต่อมาครับ ว่าด้วยปัญหาของการโดนเรียกเก็บเงินที่ไม่เป็นธรรมประเทศนี้คือหายนะความคิดเห็นต่อมาครับมัวแต่พูดใส่ไมค์จนลืมคนข้างหลัง ต่อมาครับพูดได้ดีถูกต้องใครเขาจะมาเที่ยวที่บ้านหากรู้ว่ามีเชื้อโรคต่อมาครับก็มัวแต่ถกเรื่องยืมเงินทำถนนข้ามแม่น้ำจนลืมทำความสะอาดตรงนี้คงประชดเรื่องบิ๊กโปรเจกต์ของเขมรนั่นแหละครับขุดคลองฟูนันเตโช ความคิดเห็นต่อมาครับนั่นคือเหตุผลที่เรายังคุยโม้ว่าแขกมาเต็มบ้าน ต่อมาครับ พูดดีถูกเขาไม่มาเยี่ยมบ้านที่มีเชื้อโรคกันหรอกนะทุกคนโดยเฉพาะหน้าอังกอร์ที่ไปไหนไม่เป็นนอกจากอังกอร์ ความคิดเห็นต่อมาครับเห็นประเทศเพื่อนบ้านเขาเตรียมออเดอร์ไม้ถูพื้นไม่ว่างกันเลยคงหมายถึงประเทศไทยนั่นแหละครับความคิดเห็นต่อมาครับ เห็นด้วยหรือไม่แก้ไขได้หรือไม่ถ้าเปลี่ยนแล้วดี low season นี้จะหมดไป ความคิดเห็นต่อมาครับถ้าบ้านสะอาด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะได้ลูกค้ามาเยี่ยมแล้วเราจะได้ลูกน้องมาขอเงินลูกค้าอย่าหวังจะมีคนมาเยี่ยมเยือนเยอะเลยถ้าสมองเรายังไม่ปลอดโปร่ง ความคิดเห็นต่อมาครับโม้เก่งอย่างเดียวพวกโม้มัวแต่ไล่ตามผีเสื้อจนลืมจัดสวนให้เรียบร้อย ครับนั่นก็เป็นข้อความทั้งหมดนะครับอย่างไรก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง Story cornerTH นี้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินขอบคุณมากครับ